ปัจจุบันนี้นะครับหลายท่านทีเดียวโทรศัพท์เข้ามาคุยกับผมว่า ในศูนย์ZEGRAINนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้ครับเพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่า ในข้อมูลที่เราให้ไปในผู้ป่วยโรคมะเร็งเพื่อนำไปปฏิบัติที่บ้านใช้ที่บ้านเนี่ยพบว่าสามารถที่จะควบคุมมะเร็งได้ดีนะครับทีนี้การที่เราจะควบคุมมะเร็งได้ดีเนี่ยนะครับเรามีหลักง่ายๆที่จะให้ท่านได้รับทราบหรือเป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ก่อนดังนี้ว่าข้อที่1ผู้ป่วยมะเร็งจำเป็นที่จะต้องทำให้ร่างกายของผู้ป่วยนั้นมีความเป็นด่างสูงขึ้น เพราะว่าความเป็นด่างเนี่ยมันทำให้มะเร็งโตไม่ได้ ดังนั้นถ้าเผื่อเราวัดปัสสาวะของผู้ป่วย เกิน7ขึ้นไปนั่นแสดงว่าร่างกายเขามีภาวะความเป็นด่างเพิ่มขึ้นนั่นคือสิ่งที่เหมาะสมนะครับข้อที่2อาหารประเภทเนื้อสัตว์ทุกชนิด แป้งทุกชนิด น้ำตาลทุกชนิดที่มาในรูปของคาวของหวานเครื่องปรุงขนมต่างๆต้องงดทั้งหมด เพราะอาหาร3กลุ่มนี้คืออาหารที่ไปเลี้ยงมะเร็ง แต่ว่าเรามีอาหารทดแทนกลุ่มใหม่ให้ซึ่งทางศูนย์ZEGRAINเราได้ผลิตขึ้นเป็นกรณีพิเศษให้ผู้ป่วยมะเร็งนั้นนำไปบริโภคแทนอาหารทั้งหมดทุกมื้อได้เลยนะครับมีข้อที่2ข้อที่3ความเครียด คนเป็นมะเร็งนะครับกับความเครียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกันมาก ยิ่งเครียดมากมะเร็งโตได้ดีเพราะความเครียดมันกดดันให้ร่างกายนั้นสร้าง สารคัดหลั่งออกมาเพื่อกระตุ้นให้มะเร็งนั้นเติบโตได้ดี นะครับคนเครียดคือคนที่ภูมิต้านทานต่ำ คนเครียดคือคนที่มีออกซิเจนในร่างกายน้อย คนเครียดคือคนที่มีความอ่อนแอทางภาวะจิตใจร่างกายดังนั้นภาวะต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นนานเข้านานเข้าในผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นเราไม่สามารถควบคุมมะเร็งได้ ดังนั้นการคุมมะเร็งของเรามีอยู่3กรณีข้อที่1สร้างภาวะความเป็นด่างให้เกิดขึ้นในร่างกายข้อที่2คุมอาหารและก็บริโภคอาหารตามแผนโภชนาการของศูนย์ZEGRAINที่วางไว้อย่างเคร่งครัดข้อที่3ความเครียดนะครับต้องฝึกผ่อนคลายต้องยิ้มได้หัวเราะได้ทำใจปล่อยวางได้ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนง่ายๆที่สามารถช่วยให้ควบคุมมะเร็งได้ทุกระยะดังนั้นท่านที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับและมีผู้ป่วยที่เป็นญาติก็ดีพี่น้องก็ดีหรือตัวท่านเองก็ดีนะครับสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาผมได้ผมจะวางแผนโภชนาการให้อย่างละเอียดยิบเลย ท่านนำไปปฏิบัติทำเองที่บ้านได้เลยและผมเชื่อว่าทุกๆ3เดือนเรามาตรวจเช็คกันครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งจะพบเลยว่า มะเร็งนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของท่านได้อย่างแน่นอนครับ